สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ พบกับเราช่องแม่น้ำหวานคนสวยชาแนลวันนี้ได้อะไรมาพ่อควาน
ได้วิตามิน
วันนี้วิตามินซ
ซีคีรับ
น้องรัชตะมาแล้ว
นะครับ
เอาทีละกระปุก
เอารสหวานๆก่อน
เอารสอันสีเหลืองรสสับปะรดนะคะอ่ะจุงกันลูก
นะบดสูงดีๆลูก
จุง
บดสูงดีๆอร่อยอร่อยอร่อย
จุง
อร่อยไหมจิ๊บจิ๊บก่อนเอาจิ๊บก่อน คำหนึ่ง หนูต้องใส่กล้วยแล้วแหละ
เพราะนึกว่ายา
เพราะว่าเพราะว่าไม่ใช่เอาพอไอ้ทดทดลองก่อนนะแม่เพราะว่าให้น้ำหวาน
นึกว่ายาค่ะ นึกว่ายา ทดลองนะคะอ่ะน้ำหวานน้ำหวานสูงลูกสูง
หวานบดสูงก่อนลูกเด้อ
สูงก่อน
บอกลูกกินยาดีๆหน่อยวิตามินดีนะหวานไหมลูกหวานไหม
โอ้ยเฮีย แซ่บหลายแซ่บไหม
หวานไหมหวานไหมอร่อยไหม อร่อยอืม
บุญสูงสวยๆบุญสูงอ้าปากกินดีๆ
บดสูงแล้วลูกนะ บดสูงดีๆโอ้ยอร่อยไหมหวานไหม อร่อยไหม
ไหนดูสิ
อร่อย เอารัชตาว่าไง อันนี้
วิตามินซีน้องรัชตาไม่อ้าปากเลยค่ะแม่
ทำไม เดี๋ยวค่อย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะที่ เมตตา
อ้าวหนูลองกินหน่อย
โอ้นั่น
อ่าหนูลองดูตุ๊บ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 
กลัวนั่นน่ะ ดูดจุ๊บจุ๊บก่อน
จุ๊บจุ๊บก่อนลูกจุ๊บก่อน
เป็นแบบไหน
เอากินก่อนบดสูงดีดี
อร่อยไหมลูก
ย่าเอาไว้ก่อนจุ๊บจุ๊บ
เคี้ยวนั่นน่ะ
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
หล่นหมด
ไม่หล่น ถ้าหนูกินอยู่
หล่น
ต้องใส่กล้วย หนูไม่รู้กินยาเลยเนาะ แต่แม่ทำไม กินดีแท้
โอ้ยรัชตานี่ต้องใส่กล้วยแล้ว
ต้องใส่กล้วยครับแต่แม่น้ำหวาน
อ่ะสูงสูง
แม่น้ำหวานอร่อยมาก
สูงอ้าปากสูงอ้าปากสูงก่อน
บดสูงดีๆอ่าดีๆอร่อย
อ๋อ
อืมเสียงกระจุบเลยเนาะปากเนาะนั่นเอาเลยบานนี้
นั่นเอาอีกนั่น
โอ
ขออีกขออีกนั่นไง
้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นั่นไง อร่อยมากนั่นไง
โอ้ยหอมอร่อย โอ้เสียงหวานแท้เนาะเสียงจบจบกินเลยเนาะ
โอ้ แซ่บหลายค่ะวิตามินซี
อืมแซ่บแห้งเนาะ อืมเอารสนี้ไหมเอารสอะไร
อ่ะรสองุ่น
เอารสองุ่น
มีสองรสนะคะมีรสสับปะรดกับรสองุ่นนะคะน้องรัชตานี่ต้องใส่กล้วยแล้ว
ต้องน้องตาต้องใส่กล้วยครับ
อ่ะจุง
โอ้ยหวานอีหลีเนาะ แซ่บบ่บ่หลุดจักเม็ดเลยแซ่บแห้ง แซ่บบ่รสองุ่นใดนี่
โอ้ยเสียงกลืน
อ่าเลยบ่ยอมเสียเลยเนาะ โอ้ย
เอาพอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวค่อยกินพรุ่งนี้โอเค
อ่าเอาไว้ให้น้องตาด้วยน้องตา
นะคะขอบคุณนะคะเอาพ่อขวัญขอบคุณคุณแม่นะขอบ
ขอบคุณครับคุณแม่ครั
ขอบคุณนะคะที่เมตตานะคะทั้งวิตามินซีแล้วก็ยาฐานนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ท่าน
บ ดูดูดูเขาติดใจเขาติดใจ
สุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
เขาติดใจ เขาติดใจติดใจเอาไว้ให้ลูกกิน
สวัสดีค่ะ